สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาถึงไฮ่ถึงนาแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่
ที่
เข้ามา
อวยพร
อวยพรให้บ่าวเคนหายไวๆที่เป็นห่วงครับหลายๆอย่างขอบคุณมากๆเลยครับบ่าวเคนมื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้น พอสมควรครับ
แต่ก็ยังมีอาการอยู่
ใช่ๆก็ยังนิดๆหน่อยๆแต่ก็
เมื่อยเนาะ
ไม่
มันเป็นเมื่อยๆจุกๆ
เป็นเพลียๆอยู่แต่ก็ดีขึ้นหลายดีขึ้นหลายแล้วครับ เรื่องท้องกับบ่ค่อยเจ็บปานใดแต่มันยังมีอาการเมื่อยๆเพลียๆอยู่
แผลในกระเพาะอาหารหรือโรคกระเพาะอะไรเนาะ
ใช่ครับแผลในกระเพาะอาหาร
คุณหมอก็ให้ยามากินบ่เคนก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดจ้ะ
ดีขึ้นแล้ว ยังบ่ได้บู๊แฮงปานใด
เพราะว่า
<laughs>
หนึ่งละฝนมันทำท่าคือสิตกนี่เราบ่กล้าไปทางใดจ้ะ
ฝน ตก
สองบ่เคนกับอาการยังบ่ค่อยดีปานใดก็จะมีสาวติ๊กพาลูกๆไปหาอยู่หากินหั่นแหละ
วันอาทิตย์นำเนาะ
แต่มื้อในวันอาทิตย์วันหวยออก
วันหวยออก
พี่น้องหลายคนเสี่ยงโชคก็ให้มันๆเฮงๆร่ำๆรวยๆเด้อจ้า
ครับ นี่ มากิน พากันมานากับสาวติ๊กสองคน ลูกๆอยู่ในบ้านเอ็ดใหญ่กินอยู่ในบ้าน
แม่นจ้ะ
มากินมา พากันมาช่วยกันปลูกผัก ปลูกข่าปลูกอย่างที่ได้มาจากบ้านแม่ทองอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าเราบ่ปลูกมันสีเหลืองสีอันนั้น
แม่นได้มาหลายมื้อเลยยังบ่มีเวลามาปลูกอยู่นี่
ไปทางใหม่ นี่ ครับ
มื้อนี้
ปลูก
บอกอากาศมันเป็นใจนำแหละ
ให้มันบ่ฮ้อน
มันบ่ฮ้อนมื้อนี้ค่ะ
กับงานมันก็บ่หนักปานใดก็
แม่น
ค่อยๆปลูกไป
ไป
นี่
พาพี่น้องไปปลูกข่ากับหน่อกล้วย
ใช่
หน่อไม้ที่ได้มาจากบ้านของตาฟิล์มก็ยังบ่ได้
กำลังแช่น้ำไว้อยู่
แช่น้ำ เพิ่นว่าต้องเอาไปแช่ให้มันออกฮากก่อนค่อยเอามาปลูกถ้ามาถึงปลูกเลยให้มันบ่รอด
ครับ มันตัวไว้ มันรอดยากคือเราต้องรดน้ำให้ถึงอีหลี
เพราะว่า แม่นที่เขาเอามาจากกระบี่เห็นบอกเขามาถึงแล้วเขาเอาลงดินเลยบ่รอดพี่น้อง
แม่ บ่รอด บ่รอดบ่รอด
ตาย
ต้นเดียวประมาณ 4-5 ต้นแม่น
เฮาหดน้ำบ่ถึงเนาะเฮาก็ว่าเฮาหดคู่มืออยู่แต่บ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึง
บัดนี้ตาของฟิล์มค่ะก็เลยบอกว่าเอาไปแช่ให้มันออกรากก่อน
ออกรากให้ราก
ก่อนที่สิเอามาปลูกค่ะ
ที่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่มันอยู่บนกอนะมันสิแตกป่งรากใหม่เป็นสีขาวๆจังหน่อยแล้วปลูกได้
สีขาว ค่อยเอามาลงตอนนี้บอกเคนแช่ไว้อยู่ยังบ่เอาลงเนาะแต่ว่ามื้อนี้ไปปลูกค่ะก่อนน่ะก่อนเมื่อกี้เนี่ยเราช่วยกันหั่นเลยแหละไปบอกเคน
เอามาลง ใช่ๆได้ ขุดหลุมไว้ไป
เดินเลยจ้า
บอกเคนสิโทรหาน้องอันดาเห็นรดน้ำเข้าไปเมื่อกี้นี่
ว่า อ๋อ ว่ารถน้ำบ้านเฮาบ่แม่นนะต้องมาจากบ้านโนนนะ
ก็นั่นแหละ แม่นบ่
เออ
เห็นคันเดียวกันสะดอกเพื่อนเข้าไปใช่
คันดำบ่ อ๋อ
อันดา
ไปเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้ไป
ไป บ้านเฮารดน้ำเพิ่นสิตาฮอดหน้าบ้าน
ปลาเฮาก็ใหญ่ไวขนาดเด้อพี่น้อง แต่บ่ถ่ายดอก ย่านพี่น้องมาลัก <laughs> มือหาสาวติ๊กเอาด่างเขียวออกมาตากจ้ะ มันเปื้อนมือหาว่าสิมาอ้อมนี่ อ้อมกันไว้ กันหยังว่าติ ย่านบัดฝนตกแฮงน้ำล้น ย่านปลามันหนีหั้นนะ ก็เลยเอากั้นไว้จ้ะ ปลูกข่า เพราะว่าเฮามีออเดอร์แล้ว สิ้นปีเพิ่นก็มารับแล้วเนาะ บ่าวเคนเนาะ ข่าตะไคร้เพิ่นบอกปลูกไว้หลายๆ เลย เดี๋ยวเพิ่นมารับจ้ะ ขุดหลุม แกะข่า เตรียมหน่อข่าไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สาวติ๊กเป็นคนขุดเองเด้อ เพราะว่าบ่าวเคนยังเพลียๆ อยู่ ยังเมื่อยๆ อยู่ โรคคนขยันแบบนี้แหละพี่น้องว่ะ กินข้าวบ่ตรงเวลาแม่นจ้ะพี่น้อง ยอมรับเลยจุดนี้ค่ะ
ข้าวบ่ตรงเวลา
มันบ่ตรงเวลาแน่นอนจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดออกเฮาพาไปแต่ดึกแต่เช้าหั้นนะ มันพะยังบ่หิวเนาะ ออกจากบ้านตี 4 ตี 5 แบบนี้ เต็มที่กับกาแฟแล้วก็ไปแหละ มันยังบ่หิวจ้ะ เผื่อกลับมาบัดนี้ อ่ะ เผื่อได้กินข้าวเช้าก็เป็นเกือบข้าวเที่ยงได้บัดนี้ กินข้าวเที่ยงเลยบัดกินข้าวสวยเป็นข้าวเช้า บัดนี้เวลาเที่ยงมันพอยังบ่หิว พอไปกินบ่ายแบบนี้ ว่าง่ายกินข้าวบ่ตรงเวลาจ้ะ มันก็บ่ได้ทุกคนเสมอไปที่ว่ากินข้าวบ่ตรงเวลาแล้วสิเป็นโรคกระเพาะนี่เนาะ คือสาวติ๊กก็กินคือบ่าวเคนทุกครั้งจ้ะ แต่สาวติ๊กของบ่เป็นหั้นนะ เฮาก็บ่ได้ว่าประมาทดอก แต่ว่าเนาะ ด้วยพี่น้องหลายคนสาวติ๊กก็เชื่อว่าเป็นคือการที่กินข้าวบ่ตรงเวลานี่ค่ะ เพราะว่าด้วยหลายๆ อย่างแหละ หน้าที่การงานเฮา หรือว่าบางทีมันก็บ่หิว ร่างกายเฮาบ่หิว สมองสั่งบ่หิว แต่ว่าร่างกายมันต้องการแน่เนาะ บ่าวเคนเนาะ น้ำย่อยมันทำงานบ่พี่น้อง มันเลยกัดกระเพาะเฮาให้เป็นแผลบ่
กัดกระเพาะ
นั่นแหละ ได้แล้วจ้ะ โอ้ หลุมหนึ่งก็ใช้เวลาแท้บ่าวเคน หลายหลุมอยู่เด้ เดี๋ยวสาวติ๊กก็สิไปซอยบ่าวเคนปลูกข่าแล้วค่อยไปปลูกกล้วยจ้ะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยแม่เอาให้เนาะ ขุดมาจากบ้านแม่ทองอยู่จ้ะ ไปรับน้องอิ๋วอยู่สารคาม อยู่อำเภอนาเชือก บ้านฟิล์มค่ะ ห่างจากบ้านแม่ประมาณ 60 กิโล บ้านแม่ทองอยู่โคราช อำเภอประทายเนาะ แม่ก็เลยว่าเลยขึ้นไปเอาปุ๋ยคอก มาไว้ใส่ผักใส่หญ้าใส่ไฮ่ใส่นา ไปกับมือหาตักเอา อู้ย มีแต่ขี้งัวจ้ะ ได้มา 20 กระสอบ ได้หน่อข่ามาปลูก แม่ก็ให้กล้วยมาปลูก แล้วก็ให้ข้าวมากินอีก ข้าวเจ้าเนาะบ่าวเคนเนาะ
ข้าวเจ้า
เป็นข้าวสารนะสอบหนึ่งพี่น้องจ๋า สีเรียบร้อยเลยเป็นข้าวสารค่ะ อันได้ปลามากินอีกนี่ บ้านฟิล์มก็ได้เป็นผักเป็นหญ้าเพิ่นให้มาปลูกเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ นี่แหละ ปลูกผักปลูกหญ้าไว้บ้านเฮากะ เอาไว้กินนี่แหละลักๆก็ได้เหลือกินถ้ามีคนมารับซื้อเฮาก็ขาย แต่ว่าถ้าปลูกข่านี่ ถ้ามันเป็นหน่อแล้วเราสามารถขายหน่อได้น้องบ่าวเคน
ได้เลยหน่ออ่อน
หน่ออ่อนเพิ่นค่ะ
หน่ออ่อน
หนึ่งกับปลาหนึ่งกับป่นเนี่ยโอ้ยของมันเลยแซ่บคัก
มันบนในตลาดเพิ่น
แม่น
ปอกขาย
สาวติ๊กยอมรับเลยว่าปีนี้สาวติ๊กยังซื้อหน่อข่ากินเลยกำละ10 บาทเพิ่นปอกให้เรียบร้อยเลย เอามาหนึ่งใส่ปลาบัดนี้ข้างบนเฮาพุตรงเฮือนเฮาพุกะเฮาก็ปลูกไว้บักหลาย แล้วก็ได้มาเพิ่มอีกปีหน้านี่หันบ่ได้ซื้อกินแน่นอนจ้ะฮอดได้ขายพุ่นแหละ
ขายปลานี่ ได้ขาย
แต่ปีนี้หันคือว่าหันเลยเนาะ ยังบ่ถึงกับ100%กับการเอ็นไฮ่เอ็ดสวนก็เพราะว่าบ้านเฮาก็ยังเฮือนบ้านสวนก็ยังบ่แล้วจ้ะ เดือนนี้จักแล้วบ่แล้วนี่มึงช่างก็ได้ ขอจมช่างจักหน่อยหน่อยเด้ออยากล่าช้าละ บ่าวเคนสาวติ๊กอยากออกมาอยู่บ้านสวนแล้วเด้ <laughs> ช่างเร่งให้แน
2 3 4 5 6 7 8 10 หลุมพอดี
่ โอ้หลายหลุมอยู่ หลายหลุมอยู่จ้ะ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ บ้านสาวติ๊กหันตก2 มื้อ 3 มื้อติดแล้วจ้ะสาวติ๊กอ่านในคอมเมนต์พี่น้องว่าพายุเข้าบ่าวเคนถึงวันที่20ผู้
ถึงว่า
ถึงวันที่20ผู้
ฝนก็มาดีแท้ พื้นที่ก็บ่ตกเด้
เนาะ
เพิ่นอยากให้ตกก็บ่ตกเด้
บางพื้นที่เห็นบ้านบ่าวเคนสาวติ๊กนี่ถือว่าน้ำดีปีนี้โอเคเลย
น้ำดีน้ำดี
น้ำคัก เดี๋ยวสาวติ๊กไปซอยบ่าวเคนปลูกก็จะยังหลายหลุมอยู่ผู้พร้อมไปผู้ไปผู้ไปผู้ ไปผู้อันนี้ไอ้ข้าวโพดมักสลีสาวติ๊กผู้พร้อมไปผู้ เดี๋ยวก็ค่อยไปปลูก กล้วยเนาะจ้ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วจ้ะกล้วยก็ได้อันนี้ปลูกไว้ก่อนหน้าเนาะ แตกใบเลย นี่จ้ะ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยที่ขึ้นเสาเอกเสาโทบ่าวเคนมาปลูกไว้ นี่จ้ะ ไอ้เดหน่อกล้วย <laughs> โอ้หญ้าขนาดเลย ยังไม่ได้มาตัด นาก็งามงาม เขียวคักขนาด เก็บแตงก็บัดนี้เห็นแตงมี2-3 หน่วย อันนี้ก็บ่มีเวลามาตัดเลย <laughs> กล้วยอยู่ฮะ พี่น้องว่าปลูกกล้วยไว้นี่เด้อสาวติ๊กปลูกแล้วจ้ะผู้พี่น้องเห็นบ่ ผู้ ข้างบ้านผู้เต็มหนึ่งมีแต่กล้วย ออกหมากออกผลแล้วจ้ะ บ่าวเคนแตง อู้ยหน่วยหันเน่าเลยมันฝนโพด นี่หยังผักหวานบ่
หวานแต่ขนาดสติทางนี้
อ้างพี่น้องจักหน่อยก่อน พี่น้องเห็นอัปเดตให้เบิ่งแหน่พุ่นนะ
นี่ดิ
นี่จ้ะผักหวานป่าเด้อนี่
นี่ผักหวานที่เราเคียนปลูกใครได้เริ่มเบิ่งคลิปเนาะ
เห็นบ่ แม่
ไม่ดีนี่
ทองอยู่เอามาให้
เก่าเพิ่น
เอาเม็ดมาให้
เพาะมากล้า
นี่ดิ
มันแตก
โอ้แตกเป็นหลีมเลย
ต้นอันนี้เป็นพี่เลี้ยง
<laughs>
โอเคที่เขาขุดมาอยู่
โอเค โอเคระวังไอ้เล็กมาเหยียบเด้อ ตัวเล็กมาเหยียบเด้อนี่นะเก็บแตงก่อนบ่าวเคน
หมดแล้ว เวลาโอเคนั่นโอเค
เอามือพัดแตงกินข้าวเที่ยงนี่นะนี่ดิ ปลูกแบบไม่ได้อย่างเลยก็มันเลยปลูกปะเลยพี่น้องจ๋ามึงนี่ ก็ย่าเนาะ
บ้าอย่างนี้เป็นอย่างธรรมชาติ
ได้ทำเด็กก็กินดิ ถั่วก็อันดิเก็บไปตำบ้างนิดเทื่อนึงสองเทื่อละ
ทุกอย่างที่คิดว่า
งดบ่ได้มีฝุ่นมีปุ๋ยเลย
ช่วงให้มัน
ตอนติ๊กเพิ่งเอาขี้งัวแม่มาใส่บัง
โอ้นี่
ดิ นี่ดิ ใส่ถุงไปมาทั้งที่
ได้เก็บอยู่ด้วย
ข้างพี่น้องดู
ได้เก็บอยู่ผลผลิตี
ด ผลผลิตของเรา
ฮ่าฮ่า
ได้กินละ
อีกแล้ว
อ่ะมาพี่นี่หน่วยค่ะ วิดเบี้ยวเบี้ยวก็อย่ามันนั่นนะข้างล่างมันบอกเก็บบัดเลย คดงอก็อย่ามัน
กินกับน้ำพริกนะ
แม่นผู้ต้นข้างหลังผู้กะ อันเดะ
ปุปะขึ้นเลยรอบนี้ รอบหน้า
นี่มาหน่วยนี้ได้ทิมเนี่ย
รอบหน้าค่อยอันนั้นใหม่ โอ้ เห็ดแนวไว้นี่แหละ โอ้โหคอเลย
ต้นนี้มันบยอมเลื่อยขึ้นตาม
นี่ยอมขึ้น
ข้างที่บอกเคนเอ็ดให้นี่ นอนเขารออยู่นี่
ลม มันเป็นด่านลมพอดีมันระเบิดอันนั้น
ลมก็แม่น
หมาก็แม่น
หมาก็แม่น
บุกไปบุกมาอยู่
ตัวเล็กเนาะที่ย่างมาเถียงขึ้นไป เฮือนขึ้นไปบ้านค่ะ ดี ได้เลยเดี๋ยวไปพัด ใส่ไข่ให้บ่าวเคนกินเที่ยงเพราะว่า
อ่อน
สติ๊กเนี่ยมักกินข้าวปุ้นกับน้องอยู่มาอยู่กินข้าวปุ้นกินส้มตำบ่าวเคนไม่ได้กินนำได้พี่น้องแต่กันนั่นเลยเนาะ กระเพาะไผ่กระเพาะมันคือว่าหั่นละ
แดดก็
สติ๊กของบ่เป็นหยัง
มันต้นใหญ่นะ เห็นไหมสติ๊ก สองต้นป่ะเนี่ย
อุ้ยนี่มาเบิ่งดูต้นนี่ใหญ่เลย นี่จ้ะอันนี้ ผักหวานป่าเนาะ
ผักหวานป่า
เดี๋ยวเอาเม็ดมาปลูก
ปลูกเม็ด
เม็ด
เพาะปลูกเม็ดโอ้ย เห็ดได้น้ำหมูอยู่ตัวนี่
อันนั้นก็มีพี่เลี้ยงด้วยจ้ะต้นแค
นี่ต้นเค โอเคเราปล่อยหญ้าแบบนี้ไว้ก่อน คืออย่างน้อยก็ช่วยบดบังแสง
เป็นพี่เลี้ยง
ไม่ให้มันร้อนเกินมันคือร้อนเกินมัน ก็เหี่ยวจะตาย
แม่น
มันตัวนี้มีให้เก็บแบบ
นี่ต้นมะคงมะเขียบ บ่มีมะถั่วหาใบยิกใบงออยู่มันถือฝนหลายโพด จ้ะ ปลูกผักปลูกหญ้า พาพี่น้องชม องชมสวนไป
ดู
หาอยู่หากินบ่ได้ก็ได้ พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่เป็นหมาก เอิ้นหยังก็
มันแรงกันนี่
ขาเฮาแตกเลยเด้อพี่เด้อผู้ผู้พุ่นพุ่นพุ่นขาทั้งนั้นเด้อจ้ะผู้ ของปลูกของฝัง แต่ว่าเฮานั่นแหละทั้งเบิดทั้งมวลเดี๋ยว เงินแล้วเฮาค่อยมาอยู่เฮาจะได้ครัวได้
คนละพันได้นี่อันนี้มาหุ้งตับอันนี้มาหุ้งกินซุก
คนละพันเลย แมน
มันแลนกับอย่างทุกอย่าง
อันนี้มังหุงตำจักพันอย่างบ่รู้แต่ฮู้แต่ว่ามันเป็นพันตำแต่อันนี้พันกินซุก
ไม่ ได้ตั้งใจที่ปลูกใกล้กันขนาดนี้พี่น้องปลูกเว้นอยู่เผื่อมันตายเนาะ มันจะเว้นช่วงอยู่ ตัวอื่นตายหมดรอดไปรอดติดกัน
เออใบมันบ่คือกันอยู่ดีเด้เนาะ
ใช่ มันก็คือการพยายามอยู่มาแล้ว
มาทำไม
พี่น้องเบิ่งเห็ดมา
ฮะ
ใช่ไหม
ใจดอกเดียว
เห็ดอะไร
สวัสดีจ้าได้เห็ดปวกดอกเดียวดอกเดียว
เออดอกเดียว จีจี้มาทำไม
เห็ดปวกดอกเดียว
จีจี้มาหาเล็กเหรอเก็บมะเขือเนี่ย น้องอยู่มาเก็บมะเขือเนี่ยเด้อเอาไว้เมื่อกินกับ
ได้เห็ดปวกดอกเดียวดอกเดียวโคโล
ได้อยู่
นี่นะนี่นะเห็นหน่อยนึงมันจะแก่
เห็นบ่เบิ่งเผื่อมันลอย
นี่เลย
นี่ทางพี่ เก็บไปไว้มะเขือ
แก่แล้วเนี่ยไม่เอ็ดทันบ่
ตัวแก่ไว้พันถูกต้อง
โอ้ นี่ดีตั้งเยอะตั้งแยะนะพ่อ
หลายดีเลย
โอ้ยซุป
สวัสดี
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวโลก
มาอยู่ มาแล้ว
ที่ทางเอาบ่เห็นหน่วยนี้
เอา
แก่ไปบ่
บ่
แก่อยู่ได้หนึ่งป้าหน่วยนี้หน่วยใหญ่จัง
โอ้โหเล็กบ่ได้มาด้วย ดิ
เสือ
ของกินเฮาอยู่หน้าบูดวะ
เสือ
บักพริกทุ่งนึงนี่บักพริกก็ได้หักทำสิกินเด้อบักพริกก็พอได้กินอยู่จ้ะ
ตลาด ตลาด
พอดีใส่
นี่ดิ
ธรรมชาติ
นี่ดิ นี่
มาอยู่
บักพริก กินกับแหนม นี่ เม็ดเขียวๆวันนี้กินกับข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยว
เอาประจามเนาะ
ไปจาม ไปเบิ่งผักข้างบนกันเดี๋ยวจะไปแหวกหญ้าให้ต้นบังหูเห็นจักเคยอย่างมาพันมันเต็มหนึ่งหน้าฝนจะพี่น้องเนาะ
โอ้หัวปี
มันไวอีหลีเด้
น้ำข้าวปุ้นน้ำแกงเนาะ
นี่
ข้าวปุ้นน้ำแกงเนาะจ้ะหัวปี
ไม่อย่าง หัวปีพูดดิมึงอยู่เล็งเห็นหัวปีเลยพี่น้องเห็นบ่แดงๆพู
ข้าวปุ้นน้ำยา
แม่น
ซื้อตีนไก่มาไว้อยู่ดิ
เนาะ
ซื้อน้ำยาตีนน้ำยา
ไปเอ็ดกินบ่พ่อก็อยากนอนเด้อเบ้อ
ป่า
นี่ก็นี่แหละ
เอ็ดเวียกเรียบร้อยไปเลยเนาะ
ได้มาปลูกสิ่งปลูกคอกลับมาเอา ถั่วแดงไปกินเนาะ
แม่นจ้ะ
สิ่งที่เขาปลูกไว้เด็กก็ออกมา นำแล้วออกเข้าไปกินข้าวเพิ่นนะ
เดี๋ยวเมื่อนี่ก็ให้น้องอยู่พัดแตงใส่ไข่ให้อีกหนึ่งเมนูบอกเคนต้องกินอาหารอ่อนๆไปก่อน
ใช่ครับ นี่ ใช่จะได้กินยา
ช่วงนี้
นะทีนี้ก็สิเข้าบ้านนะสาวติ๊กเนาะ
จ้าลาพี่น้องแล้วจ้ะ
เอา ครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า